ช่วงนี้ก็เลยจะพาไปดูอีกพื้นที่หนึ่ง เป็นตัวอย่างความสำเร็จในการคืนความสมบูรณ์ให้กับป่า ของกลุ่มอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติหมู่บ้านที่ตำบลบ้านธิจังหวัดลำพูนครับ พวกเขาใช้เวลากว่า 20 ปีในการรักษาดอยผาเวียง ฟื้นฟูลำห้วยให้กลายเป็นป่าต้นน้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็เตรียมต่อยอดเชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวชุมชน เพื่อที่จะสร้างแรงบันดาลใจในการอนุรักษ์ป่าครับ
ไม้ใหญ่ที่ล้มขวางถูกเคลื่อนย้ายได้อย่างไม่ยากเย็นด้วยพลังสามัคคีของสมาชิกกลุ่มอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติหมู่บ้าน หรือทสม.ตำบลบ้านธิ อำเภอบ้านธิ จังหวัดลำพูน กว่า 20 ปีที่ทสม.ตำบลบ้านธิ ดูแลผืนป่าดอยผาเวียง เข้าสำรวจและฟื้นฟูลำห้วยหก สัปดาห์ละ1ครั้ง เป้าหมายคือการสร้างฝายชะลอน้ำ ช่วงปีแรก ฝายชะลอน้ำสร้างด้วยไม้ไผ่ แต่เมื่อถึงฤดูฝน น้ำไหลแรง ฝายไม้จึงเสียหาย จนเมื่อได้ศึกษาดูงานที่ศูนย์พัฒนาห้วยฮ่องไคร้ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จึงหันมาสร้างฝายเรียงหิน ผสมคอนกรีต ซึ่งช่วยเก็บน้ำไว้ในลำห้วย เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผืนป่า และยังทำให้การลักลอบตัดไม้ลดน้อยลง ขณะที่หนึ่งในสมาชิกแกนนำก็ได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียว ครั้งที่ 20 ประเภทบุคคล ในฐานะแบบอย่างของผู้บริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน
เชื่อไม่เชื่อก็ตามแต่วันปีต่อมาปีต่อมานะพวกตัดไม้ทำลายป่ามันลดน้อยถอยลง คือบางคน อย่างพวกเราคนนี้ครับนะเป็นชมรม เข้าไปปลูกป่าสร้างฝายแบบนี้แล้วมนุษย์เรามันก็ต้องมีสมองมีมันสมองใช่ไหมเนาะต้องคิดว่าเอ๊ะเขามาปลูกป่าสร้างฝายเรามาทำลาย ตัดไม้ทำลายป่าแบบนี้มันคงไม่ดีมันก็จางหายปัจจุบันนี้เกือบแทบไม่มีแล้วตัดไม้ทำลายป่า
จากผืนป่าดอยผาเวียงที่แห้งแล้ง กลับมีความอุดมสมบูรณ์ ลำห้วยและน้ำตกห้วยหกทั้ง 7 ชั้น มีน้ำไหลตลอดปี ทำให้ท้องถิ่นและสมาชิกทสม.เตรียมนำเส้นทางเดินป่า เป็นหนึ่งในกิจกรรมท่องเที่ยวชุมชน
แต่พวกเราก็ยินดีที่จะเป็น ผู้นำเที่ยวหรือว่าให้ความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับ เพื่อให้ พวกเราได้เรียนรู้กับป่ามากขึ้นนะครับ
เวลานักท่องเที่ยวเข้ามาเราจะบอกเล่าอะไรบ้างครับผม
อ๋อเราก็จะบอกเล่าว่าตอนที่เราทำน่ะ มันมีอะไรบ้าง หลังทำมีอะไรบ้าง เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้รู้ว่าคนอยู่กับป่าได้
เราคาดหวังว่า หลังจากนี้นะครับอีกสักพักหนึ่งนะครับถ้าเราดำเนินการในเรื่องการท่องเที่ยวได้ ค่อนข้างครบวงจรแล้วนะครับ ในเรื่องป่าชุมชนนี้ก็น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่เราจะดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ
ความผูกพันในผืนป่าจนเรียกได้ว่าเหมือนเป็นบ้านหลังที่สองทำให้ทสม.ตำบลบ้านธิยืนยันจะดูแลรักษาป่าไม้และสายน้ำอย่างดี โดยหวังว่าสิ่งเหล่านี้จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจส่งต่อแนวคิดการอนุรักษ์สู่สังคมเพื่อคืนความสมบูรณ์ให้ผืนป่าในชุมชนอื่นๆต่อไป พยุงศักดิ์ศรีวิชัย ThaiPBS รายงาน